ปีนี้แต่จะทำเป็นสวนผักนะคะ เล็กๆนะคะ เอาไว้แบบกิน เอาไว้แบบให้ได้เก็บกินในครัวเรือนนะคะทุกคนแบบเป็น เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ นี่ แต่ขึ้นโครงไว้แบบนี้เลย นี่จ้ะ จะพืชออกก่อนนะ แล้วก็ค่อยจะปลูกแตงกันค่ะ ทุกคน ต้นแคอันนี้ต้นแคอันนี้ต้นแม่ค่ะ ต้นใหญ่แต่ปลูกหลายปีแล้ว นี่เป็นเบี้ยมันนะ แต่ว่าจะหลก <laughs> หลกว่าจ้าทุกคน แต่ว่าจะถอนค่ะ ถอนเอาไปปลูกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะเป็นรูปแบบออกมาประมาณอย่างนี้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ กรอบสี่เหลี่ยม แต่เอ๊ะ เมล็ดแตงค่ะ มาโรยๆ แล้วก็ปลูกไว้ดีกว่าค่ะ จะได้โตทันกินนะ เดี๋ยวไปเบิ้งน้องไปก่อนค่ะ แต่ใช้ให้แกะปีก แมงจีนูนนะทุกคน ทุกคนเคยกินแมงจีนูนไหมคะแต่ใช้น้องปลายแกะปีกแมงจีนูนอยู่ เดี๋ยวไปดูน้องปลายก่อนค่ะ แม่เด็ดเปียกก้อนได้แนวกินแนงแล้ว แมงเอียงกะ
มังกร
แมงจีนูน
กินมูน
กินเป็นบ่
กินเป็นบ่นี่ แมงจีนูนนี่มันยังไม่แก่มันจะกรอบแบบนี้
มะกอกตำใส่ส้มตำนะคะทุกคน อร่อยแล้วก็แซ่บมาก หอมๆทุกคน เอาไปตำใส่ส้มตำนะคะ ไม่ต้องใช้มะนาว แบบมันจะออกเปรี้ยว แต่มันเปรี้ยวนัวๆนะคะ ทุกคน อร่อยมากค่ะ นี่ ได้แล้วจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดค่ะทุกคน วันหยุดของต่ายนะคะต่ายก็เลยมีความคิดว่าต่ายนะคะ อยากจะปลูกแตงกวานะคะ จะปลูกไว้ตรงบริเวณด้านหลังนี้นะคะ แต่จะทำเป็นปีนี้แต่จะทำเป็นสวนผักนะคะ เล็กๆนะคะ เอาไว้แบบกิน เอาไว้แบบ ให้ได้เก็บกินในครัวเรือนนะคะ ทุกคน แบบเป็นสวนผักแบบ สมัยโบราณนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะ เอาไว้เก็บกินเนาะทุกคน นี่ตรงนี้แต่คิดว่าแต่จะทำบริเวณตรงนี้เลยค่ะ แต่ก็คิดอยู่นะคะว่า จะขุดดินขึ้น แล้วก็เอาผ้ายางคลุมก่อนดีไหมเพื่อ ป้องกันแบบ พวก สัตว์หรือว่าแมลงหรือ พวกวัชพืชพวกหญ้านะคะทุกคนตรงบริเวณตรงนี้นะแต่ตั้งใจนะคะว่าจะทำตรงนี้ค่ะนะคะนี่แต่จะทำตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้เลยค่ะที่ต่ายมานั่งข้างๆบ่อแหนแดงที่ต่ายสร้างขึ้นนะคะเวลาเปิดน้ำหรือสปริงเกอร์ค่ะมันก็จะได้ลดทั่วถึงกันนะ ใกล้น้ำนะคะแต่ว่าจะทำไว้หลังบ้านแต่ ศัตรูของต่ายก็คือไก่ที่ต่ายเลี้ยงไว้ใช่ไหมคะทุกคนเขาจะมาจิกผักต่ายแน่ๆแต่ก็ต้องล้อมไว้นะคะแต่ต้องล้อมไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคิดดูก่อนค่ะเดี๋ยวต่ายดูก่อนว่าแต่จะล้อมยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะแต่จะทำไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะไปกันค่ะ เสร็จแล้วทุกคนแต่ขึ้นโครงไว้แบบนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดู เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะนี่ แต่ขึ้นโครงไว้แบบนี้เลยนี่จ้ะ นี่นะคะแต่ขึ้นโครง <laughs> แดดส่อง แต่ขึ้นโครงไว้แบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่สีเป็นเหมือนกับเสาแล้วจะเอาเชือกนะคะมามัดนะคะทุกคนแต่จะทำแบบง่ายๆแบบบ้านๆแล้วนะเอาเชือกค่ะมามัดแต่เห็นเขามัด ทำแบบเป็นตาข่ายค่ะเป็นตารางนะทุกคนเดี๋ยว ไปหาเชือกมามัดต่อค่ะก็จะเสร็จแล้ว ทุกคนคะอันนี้เป็นเชือก ที่ อยู่ก้อนฟางของวัวนะคะที่ ไปถอดออกนะคะอันเนี้ยเหนียวมากค่ะทุกคนเหนียวแล้วก็ทนมากนะคะนี่แต่จะใช้เชือกอันนี้นะคะเอาไปมัดนะคะมัดให้มันเป็นตาข่ายค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวเราก็จะประสานก่อนนะคะ อันไหนยาว ดึงให้แน่นเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะก็แน่นแบบ ได้ไหม ได้แล้วนี่ทุกคนได้มาแล้วจ้า นี่ เชือกเส้น อันสุดท้ายที่แต่จะมาขึ้นโครงนะคะนี่เสร็จแล้วสวยไหมคะ สวยเนาะ เราต้องดึงให้มันตึงๆนะคะจะได้แบบแข็งแรง แล้วก็มัด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ทุกคนมันจะเป็นตาข่ายแบบนี้นะคะเราไม่ต้องไปซื้อตาข่ายนะคะแต่ใช้เชือกฟางเชือกที่มัด มันติดมาตามก้อนฟางนะคะที่ไต่เลี้ยงวัวเนาะส่วนมากก็จะมีก้อนฟางใช่ไหมคะมันก็จะมีเชือกแบบนี้ค่ะเชือกอันนี้นะคะแข็งแรงเหนียวแล้วก็ทนมากเลยค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็น ต้นหญ้า ที่มันขึ้นมาใช่ไหมคะ นี่ก็จะมา ดึงออก อันนี้ต้นหญ้าค่ะนี่เดี๋ยวถอนวัชพืชออกก่อนนะแล้วก็ค่อยจะปลูกแตงกันค่ะทุกคน ต้นแคอันนี้ต้นแคอันนี้ต้นแม่ค่ะต้นใหญ่แต่ปลูกหลายปีแล้วนี่เป็นเบี้ยมันนะ แต่ว่าจะหลก <laughs> หลกว่าซ่าทุกคนแต่ว่าจะถอนค่ะถอนเอาไปปลูกตรง ที่อันนั้นอยู่แต่มันเยอะอยู่นะคะไม่เป็นไรค่ะอันนี้เราถอนทิ้งได้นี่ก็ใช่ค่ะใช่หมดเลย ดอกมันร่วงลงมาใช่ไหมคะนี่ก็ใช่เหมือนกันค่ะ ดอกเขาร่วงลงมาก็เกิดค่ะ เดี๋ยวแต่จะเอาไปปลูกตรง ข้างๆบ้านนะคะที่เป็นป่าค่ะทุกคนเดี๋ยวจะปลูกตรงนั้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเอาแตงค่ะ ไปเอาเมล็ดแตงค่ะ มาโรยๆแล้วก็เป็นอันว่าปลูกผักของต่ายทำค้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูค้าง ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็จะเป็นรูปแบบออกมาประมาณอย่างนี้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ กรอบสี่เหลี่ยม แต่เอ๊ะทำไมเสาต่ายไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ ไม่เป็นไร เพราะว่าอันหนึ่งแต่มาสูง ทำไมแต่ไม่ได้มายืนดูตรงนี้เนี่ย สายตาไต่ดีมากเลยค่ะ ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำนะทุกคน นี่ค่ะก็จะเป็นนะรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาเมล็ดแตงค่ะมาโรยๆแล้วก็ปลูกไว้ดีกว่าค่ะ จะได้โตทันกินนะ อันนี้เป็นเมล็ดแตง แตงกวาค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอามาหว่านลงค่ะ มันมีเมล็ดที่มันเหลือๆอยู่ที่ในบ้านนะ อาจจะใช้แบบ หลุมแล้วแบบ 2-3 เมล็ดอย่างนี้ค่ะ แตงขึ้นง่ายมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ เดี๋ยวแต่จะมาล้อมไว้นะคะ ถ้าไม่ล้อมนะคะ แต่คิดว่าไม่ได้กินแน่ๆค่ะ เดี๋ยวไก่จะมาจิกกินของต่ายหมดนะคะ แต่จะล้อมไว้ก่อน เพื่อป้องกันนะ อันตราย เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนนะ ก็เป็นว่าไต่ถ้าปลูกผักนะคะสำเร็จแล้วก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ อันนี้ไต่รด เปิดผักนะคะรดน้ำต้นพริกอยู่ค่ะทุกคน แดดวันนี้นะคะ ตอนเช้านะคะนึกว่าฝนจะตกลงมาอีกเนาะแดดแรงมากเลยค่ะ ก็ ขอให้ต้นแตงกวาของต่ายนะคะ โตแล้วก็ได้เก็บกินนะทุกคนนะเดี๋ยวเราชมผลผลิตนะคะ ว่าแต่จะได้กินผักไหมนะคะ ปีนี้นะคะ ปลูกผักยากมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบื้องน้องไปก่อนค่ะแต่ชายให้แกะปีก แมงจีนูนนะทุกคนทุกคนเคยกินแมงจีนูนไหมคะแต่ใช้น้องปลายแกะปีกแมงจีนูนอยู่เดี๋ยวไปดูน้องปลายก่อนค่ะว่าทำเสร็จหรือยังนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวไปดูน้องปลายก่อนค่ะ ทุกคน ร้อนๆแบบนี้ใช่ไหมคะได้น้ำแบบเย็นๆสดชื่นแบบนี้รู้สึกแบบ สดชื่นมากเลยค่ะนี่อันนี้แต่เปิด น้ำนะคะเปิดสปริงเกอร์รดน้ำให้ต้นไม้ของตาอยู่ อาจจะรกๆหน่อยนะคะแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเดี๋ยววันหลังจะมาทำไปก็ให้ทำแค่วันหยุดนะทุกคนเดี๋ยวทำไปเล็กๆน้อยๆค่ะตอนนี้รดน้ำก่อนบ๊ายบายค่ะ นี่คือ
สระอ
ไม่ใช่นี่คืออะไร
นี่คือแมงป่อง
แมงอะไรหันหน้าขึ้นมาดีๆ
แมงป่องจ้า
ไม่ใช่แมงกินูน
แมงกินูนจ้า
โอ้นี่คือผลงาน ผู้ใดไปล่ะ
พ่อดน
โอ้พ่อดนไปออกล่าปะลูก
ใช่
ได้น้ำกินเลี้ยงแล้วพี่น้อง แมงกินูนเดี๋ยวสิมาเด็ดเปลือกออก
อันนี้ที่เด็ดแล้วนะคะ
อ๋ออันนี้ที่เด็ดแล้วเหรอคะ
ในวันเพ็ญที่สอง เวลาคนให้ขับตรงเขาไม่ชอบออกไปข้างนอก เวลาลูก เราอยู่กับบ้านที่เกียจขับรถ เวลาวันลอยกระทง
<laughs> เอาออก เด็ดเปียกก้อนได้แนวกินแรงแล้วแมงเอียงกะ
แมงปอง
แมงกินูน
แมงกินูน
กินเป็นบ่
กินเป็นบ่นี่ แม่กินน้อยนี่มันยังไม่แก่มันจะกรอบแบบนี้ด้วยจ้ะให้มันเป็นกำไร
<laughs>
ดู พี่น้อง
ทุกคนจ๋าเดี๋ยวแต่จะพาทุกคนมาเก็บเอาอะไรกันค่ะทุกคนเห็นที่อยู่ข้างหลังต่ายตรงนี้ไหมคะ อันนี้เป็นต้นมะกอกนะคะมันหล่นลงมาแต่เก็บไปแล้วนะคะแต่มันก็ยังเหลือแบบปะปลายนะคะทุกคนมันหล่นบ้างค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเก็บเอามะกอกไปใส่ไว้กินกับส้มตำอะไรอะไรกันค่ะทุกคนเห็นหล่นอยู่ ตามพื้นนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนนี่ ต้นนี้ค่ะ เห็นไหม <laughs> ต้นนี้ไต่เคยมาเก็บนะคะ เคยมาเก็บตอนนั้นไต่เก็บไปเตรียมใส่กับถั่วกับปิ้งปลาอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ค่ะทุกคน นี่จ้า มะกอกตำใส่ส้มตำนะคะ ทุกคน อร่อยแล้วก็แซ่บมากค่ะ นี่จ้า ทุกคน นี่ค่ะ หอมหอมทุกคน เอาไปตำใส่ส้มตำนะคะ ไม่ต้องใช้มะนาว แบบมันจะออกเปรี้ยวแต่มันเปรี้ยวนัวๆนะคะ ทุกคนอร่อยมากค่ะนี่ ได้แล้วจ้า ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เก็บ ปลูกผักนะคะแต่ปลูกผักเสร็จแล้วจ้ะปลูกผักเสร็จแล้วนะคะทำอะไรที่ตั้งใจอยากจะทำนะคะทำเสร็จแล้วแล้วก็มาเก็บมะกอกเอาไว้กินกับส้มตำเย็นนี้นะคะ ก็วันนี้จะมาขอตัวลาไปก่อนฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ต่ายแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ยังไงเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ